ดื้อขนาดเนี้ยผมอาจจะต้องร้องก่อนสั่งสอนน้องมาหน่อย ถ้ามีถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือรุนแรงเกินไปผมขอโทษ
ใช่
แต่ถ้าใครอยากให้ผมร้องด่าอีน้ำค้างคนเนี้ยส่งเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
บอกเขาไปด้วยว่า การร้องมันเป็นเทคนิคการเจรจา
น้องถอยมึงรอยหน้าเถียงกูสอนขึ้นเสียงสวนประสาท ทำเสียงแจ๊แจ๊ จังจัดทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง
อย่ามายุ่งได้ไหม
กูเตือนเท่าไรมึงก็ไม่สลดบอกให้กินยาลดตอแหล อะไร
มึงพูดแรงเกินไปแล้ว
กูเป็นพี่มึงทำไมกูจะด่ามึงไม่ได้ กูด่ามึงได้
มึงพูดว่ากูตอแหลได้ยังไง
กูเป็นพี่มึงกูด่า ฮะ
มึงอ่ะ
กูเตือนเท่าไรก็ไม่สลดบอกให้กินยาลดตอแหล ไม่มีแพ้ค้างสาละแน่เป็นหนึ่ง บ้านช่องไม่ปัดมึงขัดแต่แป้งหม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ใกล้ เสื้อผ้ากี่หนกูทนซักให้เหี่ยวรถหมกไว้เป็นคืน
เรื่องของมึง
อยากขี่วอนโวโช แว่นอยากขี่วอนโวโช แว่นอยากขี่กาแลนลอยต่อมึงอยากขี่เบนป้าบอแต่อย่างมึงมันแค่ปอเต็กตึง ก็ลองมึงเล่นรถเป็นเขาไร ตามรอเขาก็ไม่ รับมึง
มึงจะบ้าไปแล้วนะพี่คะจะมายุ่งทำไมเนี่ย
วันนี้มึงจะหุงข้าวหรือเปล่า ถ้ามึงดื้อแล้วก็กูจะสั่งสอนเองครับ
พี่คะ มึงเป็นบ้าหรือไงฮะกูไม่เคยทำอะไรแล้วมึงจะมาให้กูทำวันนี้เนี่ยนะกูไม่ทำเว้ย
ถ้ามึงไม่ทำมึงเห็นดีกูแน่
โอ้ เฮ้ยเอ้า ตีให้ตายเอา